สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะสิลองมาไต่ไต่สุยางค่ะไต่แนวกินไหม ไต่
สวัสดีครับ
อ่า ไต่
พ้อกันมืดๆครับ
ไต่เขียดไต่กบสิมีบ่คือบ่ห้อง หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ สิลองมาหาไต่เบิง สิมีบ่เขาว่าไปไต่กบไต่เขียดไต่อึ่งบ้านสาวเจ้ยก็หายากยากค่ะพี่น้องอึ่งมันบ่ค่อยมีแหม เห็นว่าใหญ่ๆไต่เมื่อคืนนี่หลังฝนตกได้สี่ตู้พุ่นนะ อึ่ง ไปไปเบิ่งไปลุ่นค่ะพี่น้องมืดๆนี่แหละสิมานบ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ เห็นบ่
ทันบ่
นี่ กระปู
อือ
เอาเบิดแหละ อันใดที่กินได้ ภาพสีบ่ชัด ปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่ากลางคืนเนาะ ก็บ่ค่อยถนัดปานใดนำนี่ กระปูน้อยก็เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เด้ นี่ นี่ บ่ได้เอาถุงมือมา ลืม
พี่พี่พี่
ไห
นี่
ไหไห น่าคือบ่เอาคือบ่ดัก นั่น โอ้ย ให้มันเข้าไปก่อนโอ้ย แทนที่สิเอาเนาะ ลงแล้วนี่ออกมาแล้ว
จับปั๊บ
เออเออ อีหยังล่ะกระปูติเอาเอาเลยเออ
อืม
เอาเลย
เอาไปดองครับ
แมน ดอกก็ได้ต้มป่นก็ได้ไม่ได้ โอ้ยปานสิคูบ คูบกระปู
อืม
เออเออ นี่บังไฟลงเลยนี่นั่นนั่นกระปู จึ๊บเออ
อืมเรียบร้อย
เออ
เฉย
อืม
คนนี้
อืม
มันย่ำขึ้นลังเทียนบ่เห็นเนี่ย <laughs> มันบ่เห็นพิกัด
เออ ตาผาง ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับตัว
บ้านบ่าวดอนน่ะนะ เสียงกบเสียงอึ่งห้องเป็นละงุ่มเนาะ
โอ้ยปูแม่
โอ้ยแม่คัง ปาดตัวงามๆเลย แดดปึบเอาเสียมดักไว้แล้วนี่เหนียวเลย แจงโพด จอใส่แจงโพด นี่พี่น้องปูปู นี่ เอาเบิดแหละทุกอย่างที่กินได้อุ้ยตัวแม่ โอ้ลาย นี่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  ฮึบ นี่ ว่าสิมากลางเว้นบ่ได้มา
นั่นนั่นเขียดโม่นั่นเขียดโม่นั่น
ไห
นั่น
ไห โอ้ย
เห็นบ่นั่น
บ่เห็นแล้วระยะใกล้
นั่นไฟผมจองซองใส่อยู่นั่น
นะ ตัวใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยขีดอีโม อย่าเต้นเด้อละ นี่
อืม
เออ มันมาไหนตะปูนะ มันบอกคือประกอบเขียนเสือ
ทันอยู่
นั่นคือ เออ
นี่
เออ ตื่นตื่นกันพอได้ปนกระปูกำลังไตงงงเลยค่ะพี่น้อง ตัวหนึ่ง <laughs> ขูบบ้านขูบเขียดเลย <laughs> มันเลียนลงหนามแมนบ่แมนอีหลีนี่เพิ่น ได้ เออเออเออห่วย โอ้
ใจเบิด
โอ้เมียโอ้ยนี่ไตงงงเลย
เฮ้ย
นี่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 
จับเอา
นี่ไตย่ำคืนดีกว่าเนาะกลางเว้นมันได้จุกมัน
นี่นะครับ ดีกว่า แมน
เจ็บมือ
แต่ว่าข้อเสียของยามขึ้นคือบ่เห็นวิวพี่พี่ตัวหนึ่ง
ม นะโอ้
นั่นเห็นปะ
โอ้ยโอ้ย
พี่สองตัว
เอาเอาเดี๋ยวนี้ก่อน
นี่เอาแม่จับเลย บ่ต้องย่านแลนลงน้ำครับ
เออ ดีอยู่ดีอยู่กับสนะ นี่ผุนตัวนึง
นั่น
ผุนอีกตัวหนึ่ง
เร็วๆ หามีหู สิเขาหูก่อน
นี่ เออมันหมานค่ะพี่น้องจับกลางคืน ง่ายกว่ากลางเว้นอยู่กลางเว้นถึงหอนน้ำนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวสวยๆเลย พี่ไตงมงม ไตงมงม ปาดเอ้ย โอ้ย นี่อาจสิบ่โฟกัสก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อถ่ายกลางคืนมันก็ มันสิมัวๆแน่นี่
พี่พี่พี่จับตัวนั้นเรามาพี่ตัว
โอ
มาเอาตัวพี่เลยเด้อ
้ เออเออแบบนี้ง่ายดี นี่ โอ้ย นี่รัวๆเลย
บ่บ่ต้องให้แสง
พี่พี่เอามาเอามาพี่เอามาคุมาไกลๆนี่
บ่ต้องให้แสงไฟถือเพราะว่ากล้องสิบ่โฟกัส
อืม เออห่วยโอ้
ใบจังไดให้ปูนี่
หลาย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 
พี่อุ้ย
ฮะ
พี่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตัวอย่างใหญ่เลย
ฮ่า
ตัวงามๆเลยค่ะพี่น้องบ่มีกบบ่มีเขียดก็เอากับปูนี่แหละ แสบคือกันอีตัวใหญ่ๆปาด โอ้ย
มักสิอยู่จังซั่นแหละ
อืม
ริม
อุ้ย
คันแท้ริมถนน
หนีบ นี่เด้กบ
จับเอาเนี่ย
<laughs> โอ้ยมีแต่จังสี่เนาะบ้านเฮานี่
เอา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 ไปให้ลุงรปภเนี่ย
เออ <laughs> หลายๆค่ะพี่น้องนี่พอได้กินได้อยากอยู่
ว้ายให้ได้เป็นสิบโลนึง
โอ้ปูหลายปูหลายปูหลาย อ้าวอันนี้ก็มาอยู่ทงน้ำเขาคือกันนะ
มาแล้วเนาะออก
ปกติสิไป หากินผักกินหญ้าอยู่รอบ้านนี่
ดีแล้วล่ะลงลงมางานหน้าดีแล้ว
อืม
แต่เก่าอยู่นำถนน
<laughs>
รถเหยียบตะลิโตนแล่นก็บ่ไหวนำหมู่
ไตงงงอยู่ ทองบอ ทองแกว่งน่ะ ปุ๊บ มีลูกแกว่งน้ำน้ำ นี่ อึ๊บ นี่ น้ำน้ำ หลายหลายพี่น้องเออจับกลางคืนง่ายดี แกว่งลูกออก
นี่นี่
กำลังไต่งมๆอยู่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับตัวนี้ก่อน
มาเลยมาเลยเงามาเลย
ห่วย อืมมันมัน ตัวสวยๆงามๆ
นี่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  เรามาเอาตัวนี้เลยเด้อ
อืมเดี๋ยว
มาเดี๋ยวผมจับตัวนี้
เดี๋ยวแกงหลุงออกก่อน ให้ เอาเลย เอาเลย เออ ไต่ไว้แท้ อุ้ย จับมันมือเลย มันไต่ขึ้นจากน้ำ โอ้ยนี่นี่ได้สองโต้ค่ะพี่น้องวังหนึ่งมันกดบ่ติด
กับมือเปียกเด้
อืม เออ อืม
พี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ แป๊บนึงอาด อืม
อุ้ยกำปื้อๆเลยตัวนั้น
โอ้ยตัวใหญ่ค่ะสุดยอด อีกตัวหนึ่งกระปูยังแข็งอยู่เด้อค่ะพี่น้องยังบ่ทันอ่อนเพิ่งถือฝนใหม่ บ่ทันอ่อนเนื้อยังไม่อ่อนเนื้อยังแข็งอยู่ยังมันอยู่
พี่พี่เงามากนี่นี่นี่
โอ้ อืม
กำลังขึ้นจากน้ำเลย
แม่นอืม มันมันมันบ่ได้กบบ่ได้เขียดเฮาก็เอาปูนี่แหละเนาะ มันหายากเอาโพดแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมี อึ่งอ่างก็บ่มีเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ยินเสียงฮ้องเลย เขาไต่ไปเบิดแล้วแหละเพราะว่ามันบ่หลายแหม นี่ตัวหนึ่ง โอ้ยไต่งงๆเลย เออจับกลางคืนใครเนี่ยบ่ฮ้อนแล้วก็จับง่ายนำ เดี๋ยวไปแกว่งน้ำปลาตัวใหญ่คักดำขมึมบ่
พุ่นตัวหนึ่งใต้อยู่พุ่น มาเลยมาเลย
โอ้ ไหน
นี่
ตัวผู้ถึก
นี่นี่
ตาย ไหน
นี่
พ่อพ่อเอาไฟออกมันเหลื่อมโพด
แกงเอาขี้ตมออกแน่
อืม ไอ้อาย
นี่
นี่ไปจับเอา
มันไปจับวะ
อืม
นี่ตัวหนึ่งมาเลย
เออ ให้ตากล้องจับนี่แหละเพราะว่าจังสิได้เห็น
แมน นี่มาเลยต่อเนื่องเลย
มันสิไล่ ไหนอุ้ย
นี่เด้
ไอ้งมงมเลย โอ้ยง่ายดีง่ายดี ให้เบิ่งน้ำคูเบิ่ง
หลายแล้ว
โอ้โอ้สุดยอดเลยหมานอืม เห็นไตอยู่ใกล้ๆว่าแต่กบว่าแต่อึ่ง กระปู ทางโคราชเพิ่นก็มักลาบ ลาบแน่แกงอ่อมแน่ ตัวงามๆเลย จุ๊บ อุ้ย
เสียงอีหยัง
น้ำเสียมเขาหู้เสียมเอานอนเสียมลง
น่ะ นั่นนั่นนั่นกด
ตัวถึกตัวผู้ โอ้ยไต่งานเดียวกับบ่โทษเอาเลยค่ะพี่น้องหลายคักเลยกับปู มั่งมองเพิ่นบ่มีปูนาเด้
โอ้ยบ่มีหมองก็บ่มีมันดับ
เนาะ อืม
เพิ่นใช้สารเคมีหลาย
เนาะ
คุบเอาเทื่อละสามโตเลยแหมเฮ้ย
หืม ว่าติก็หนีบมือตัวเนาะ อืม ไปงงๆ ปึ๊บ ตัวงามๆทั้งนั้นเลยเละๆเฮาไต่ กระปูเอาไปดอง สิขึ้นไปหนทางอย่าขึ้นไปรถสิเหยียบ เพิ่นแน่เพิ่นก็มาไต่แต่เมื่อคืนที่ฝนตกใหม่แหละแต่ตีสามตีสี่ เมื่อคืนก่อนที่ฝนตก ตัวนึง พักตัวนี้คือแลนหันแท้
ห่วยเรียนทันบ่
แลน แลนหันแท้ แปดขาเนาะ
มันทันปูเด้อเรียน
อีกตัวหนึ่ง เสียงเขียดห้องอยู่น้ำสาเด้อค่ะพี่น้อง สรุปได้ตัวเดียวนั่นแหละคือเขียดได้กระปูกะ ดีคือกัน ตำป่นกะแสบเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกะแสบ เสียงเขียดอีหยังเยอะมันห้องแอดแอดแอด เสียงเขียดอีหมอบ่มันห้องอยู่น้ำสา
บ่ ปุ่นตัวหนึ่ง
ไปอยู่งานเดียวเด้อค่ะพี่น้องไต่กระปู กำลังไปกำลังไป นะ ออกจากหูยังเปื้อนดินอยู่เลย มา ติดตัวใหญ่ๆ จับเอาจับเอาเลยค่ะพี่น้อง
จับง่าย
เนาะ บ่
กินง่ายอยู่ครับคลิปนี้
บ่บ่บ่ต้องโจกเลย
งานคลิปนี้กินง่ายอยู่
บ่ต้องเจ็บมือเลย
<laughs>
ผู้หน้านี่ถือฝนมือสองมือมือสามก็อ่อนแล้วค่ะพี่น้องอันนี้ มือแหลกยังยังยังแข็งอยู่
แม่น เพิ่นก็สิออกหลายมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นก็สิมันยิบมันย่อยแล้ว
ก็สิไปอยู่น้ำน้ำจังสิอยู่น้ำสาจังสิ
ขุดหูใหม่แล้ว
อืม มาถาเลย โอ้ยมีแต่ตัวงามๆเลย คิดหอดตอนขุดดังเหินเด้ <laughs> ว่านี่อายบ่แม่นก่อนขี้งัวเด้
อืมครับเอา
โอ้ยให้เบิ่งอีกเบิ่งอีกแน่ ปาด อ๋อหลายคักหลายเนี่ย โอ้ยอีกตัวหนึ่ง มาขู่มาเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวใส่ขู่ก่อนแป๊บนึง นี่ อุ้ยแต่ตัวงามงามงาม โอ้ยกลมหลายกะสิเอียแล้วกินเขามา เมื่อเฮือนแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสรุปยอดอยู่พระเฮือน นี่สรุปแล้วมันๆค่ะพี่น้องหลายๆเติบอยู่ครึ่งคุดำหนึ่ง เขียวมันก็บ่ได้เป็นอุปสรรคดอกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหมานี่หลีหลายจับรัวๆจับมันๆเลยส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องไต่ปูนามันๆลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ